สื่อต่างประเทศกำลังใช้คำว่า ปิดล้อมด้วยตู้คอนเทนเนอร์ เมื่อพูดถึงแนวชายแดนไทยกัมพูชา อาลจาซีรา รายงานภาพแถวตู้คอนเทนเนอร์ที่กั้นพื้นที่ไว้ จนคนในพื้นที่บอกว่ากลับบ้านไม่ได้ และรอยเตอร์ก็ชี้ว่าแม้มีการหยุดยิง ความจริงบนภาคพื้นดินกำลังถูกจัดวางใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้คนภายนอกต้องหันกลับมามองไทย ไม่ใช่แค่กำแพงเหล็ก มันคือสัญญาณว่าไทยกำลังเปลี่ยนพื้นที่สีเทา ให้กลายเป็นเส้นที่เห็นด้วยตา เพราะเมื่อพูดถึงกรอบข้อตกลงชายแดนที่ผูกไว้ยาวนาน กระทรวงการต่างประเทศของไทยเองเคยอ้างถึงบันทึกความเข้าใจปี สองพัน ระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างชัดเจน แล้ววันนี้ทำไมภาพที่โลกเห็น จึงเหมือนประเทศไทยกำลังบอกว่ากติกาเดิมไม่พออีกต่อไป และยังมีรายละเอียดหนึ่งที่สื่อต่างชาติพูดกันเบาๆ รายละเอียดนั้นต่างหากที่อาจทำให้ทั้งภูมิภาคต้องคำนวณไทยใหม่ทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ใช่เหตุปะทะ ไม่ใช่การยิงตอบโต้ และไม่ใช่ภาพทหารเผชิญหน้ากันแบบที่ภูมิภาคนี้คุ้นเคย แต่มันคือภาพของตู้คอนเทนเนอร์เหล็ก ที่ถูกจัดวางอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง และนิ่งเงียบ ในสายตาของคนทั่วไป มันอาจดูเหมือนเพียง แนวกั้นชั่วคราว แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์ต่างชาติ นี่คือสิ่งที่ผิดปกติอย่างยิ่ง เพราะพื้นที่ที่ถูกวางแนวตู้เหล็กเหล่านี้ ไม่ใช่พื้นที่ธรรมดา แต่มันคือพื้นที่ที่เคยถูกนิยามมานานว่า ยังต้องเจรจา ยังไม่ชัดเจน และยังต้องรอข้อตกลงร่วมกัน ตลอดเวลากว่าสองทศวรรษ พื้นที่แนวนี้ถูกเรียกว่า เขตทับซ้อน เป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าขยับแรง ไม่มีใครกล้าตัดสินใจเด็ดขาด และนั่นคือเหตุผล ที่โลกไม่คุ้นกับภาพที่เห็นในวันนี้ เพราะสิ่งที่ไทยกำลังทำ ไม่ใช่การพูด แต่เป็นการจัดวางความจริงบนพื้นดิน ในอดีต ทุกครั้งที่เกิดความตึงเครียด ภาพที่โลกเห็นมักเป็น การเรียกร้องให้กลับไปสู่โต๊ะเจรจา การขอให้ทุกฝ่ายอดทน และการปล่อยให้ความคลุมเครือดำรงอยู่ต่อไป แต่ครั้งนี้ ภาพแรกที่ออกไปสู่สายตานานาชาติ ไม่ใช่แถลงการณ์ไม่ใช่ถ้อยคำทางการทูต มันคือแนวคอนเทนเนอร์ ที่ใครก็เห็นได้ด้วยตาเปล่า และตรงจุดนี้เอง ที่นักข่าวต่างชาติหลายสำนักเริ่มตั้งคำถามเดียวกัน ทำไมไทยถึงเลือกวิธีนี้ ทำไมต้องเป็นตอนนี้ และที่สำคัญที่สุด นี่คือแค่การป้องกันชั่วคราว หรือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนเกมอย่างถาวร เพราะถ้ามันเป็นอย่างหลัง ความหมายของมันจะไม่หยุดอยู่แค่ชายแดน แต่มันจะเปลี่ยนวิธีที่โลกมองบทบาทของไทย ในภูมิภาคนี้ไปโดยสิ้นเชิง ในช่วงชั่วโมงแรกที่ภาพแนวคอนเทนเนอร์ถูกเผยแพร่ออกไป ปฏิกิริยาจากต่างประเทศยังคงเป็นเพียงความสงสัย สื่อบางสำนักใช้คำว่า ไม่เคยเห็นมาก่อน บางแห่ง บอกว่าเป็นมาตรการที่ผิดจากธรรมเนียมเดิมของภูมิภาคนี้ แต่ยังไม่มีใครกล้าพูดเกินกว่านั้น จนกระทั่งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเริ่มเข้ามาดูรายละเอียด ไม่ใช่ดูแค่ภาพ แต่ดูตำแหน่ง ดูแนววาง และดูความต่อเนื่องของโครงสร้าง และน้ำเสียงก็เริ่มเปลี่ยน เพราะยิ่งดู ยิ่งเห็นว่านี่ไม่ใช่การตั้งสิ่งกีดขวางแบบฉุกเฉิน แต่เป็นการจัดวางที่ผ่านการคิดมาแล้ว แนวตู้เหล็กไม่ได้วางแบบสุ่ม ไม่ได้เลือกพื้นที่ง่าย และไม่ได้หยุดอยู่แค่จุดเดียว มันพาดผ่านจุดยุทธศาสตร์ เส้นทางที่เคยถูกใช้เป็นทางผ่าน และพื้นที่ที่เคยถูกเรียกว่ายังต้องตกลงกันต่อไป ตรงนี้เองที่คำว่า ชั่วคราว เริ่มใช้ไม่ได้ นักข่าวบางคนเริ่มเขียนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกำลังทำให้สถานะของพื้นที่เหล่านี้ ถูกตีความใหม่ จากพื้นที่ที่รอการเจรจา กลายเป็นพื้นที่ที่ถูกกำหนดสภาพจริง แล้ว และนี่คือจุดที่ความรู้สึกของโลก ขยับจากความแปลกใจ ไปสู่ความทึ่งแบบเงียบๆ เพราะในอดีต เมื่อพูดถึงความตึงเครียด ชายแดนในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ ภาพที่คุ้นตาคือ การยืดเวลา การหลีกเลี่ยง และการปล่อยให้ความไม่ชัดเจนดำรงอยู่ แต่สิ่งที่ไทยกำลังทำคือการตัดความไม่ชัดเจนออกจากสมการ ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องอธิบายยาว เพราะโครงสร้างที่ตั้งอยู่ตรงหน้า อธิบายตัวมันเองอยู่แล้ว และเมื่อสัญญาณนี้ชัดขึ้น น้ำเสียงของนักวิเคราะห์บางคนก็เริ่มเปลี่ยนจาก เกิดอะไรขึ้น เป็นผลลัพธ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร เพราะถ้าการจัดวางแบบนี้ยังคงดำเนินต่อไป มันจะไม่ใช่แค่การควบคุมพื้นที่บางส่วน แต่มันจะเปลี่ยนสมดุลของการต่อรอง ที่เคยใช้ความคลุมเครือเป็นเครื่องมือมานาน ตรงจุดนี้เอง ที่คำถามใหม่เริ่มดังขึ้น ในวงการวิเคราะห์ระหว่างประเทศ ไม่ใช่คำถามว่า ไทยกล้าทำหรือไม่ แต่เป็นคำถามว่า ใครกันแน่ ที่ยังตามเกมนี้ไม่ทัน เมื่อการวิเคราะห์เริ่มลงลึก ภาพของแนวคอนเทนเนอร์ก็ไม่ถูกมองว่าเป็นแค่สิ่งกีดขวางอีกต่อไป นักวิเคราะห์ต่างชาติบางรายเริ่มใช้คำว่า การกำหนดสภาพพื้นที่ด้วยการลงมือทำ คำนี้สำคัญมาก เพราะมันหมายความว่า สิ่งที่ไทยทำไม่ได้รอให้ใครยอมรับก่อน แต่สร้างความจริงขึ้นมา แล้วปล่อยให้โลกต้องอธิบายตาม ในกรอบคิดด้านความมั่นคง นี่คือการเปลี่ยนเกมจากการเจรจา มาเป็นการจัดการสภาพแวดล้อมจริง ไม่มีเสียงปืน ไม่มีการประกาศศัตรู แต่ผลลัพธ์กลับชัดเจนกว่าเดิม พื้นที่ที่เคยถูกเรียกว่ายังต้องคุยกันต่อ กลายเป็นพื้นที่ที่ใครก็ตามที่มองจากภายนอก ต้องยอมรับว่ามีการควบคุมอยู่จริง และตรงนี้เอง ที่น้ำเสียงของสื่อต่างชาติเริ่มเปลี่ยนจากความทึ่ง เป็นการยอมรับแบบระมัดระวัง ไม่ใช่การชมเชยแบบสวยหรู แต่เป็นการเขียนรายงานที่ต้องคำนวณไทยใหม่ เพราะในทางยุทธศาสตร์ การวางโครงสร้างที่มองเห็นได้ มีผลมากกว่าคำอธิบายหลายหน้า มันทำให้การอ้างสิทธิ์ที่อาศัยความคลุมเครือ เริ่มอ่อนแรงลง โดยไม่ต้องโต้เถียงแม้แต่ประโยคเดียว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายฝ่าย เริ่มมองการตัดสินใจครั้งนี้ของไทย ไม่ใช่ในฐานะปฏิกิริยาชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณของทิศทางใหม่ ทิศทางที่บอกว่า ไทยกำลังเลือกการควบคุมที่วัดผลได้ แทน การรอคอยผลจากโต๊ะเจรจาที่ไม่มีเส้นตาย สำหรับผู้ชมชาวไทย นี่คือช่วงเวลาที่หลายคนเริ่มรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่ความสะใจ แต่เป็นความมั่นใจ ความมั่นใจว่า ประเทศนี้ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ และไม่ได้เดินตามเกมของใคร แต่กำลังใช้การตัดสินใจที่นิ่ง ชัด และหนักแน่น จนทำให้โลกต้องหยุด แล้วหันกลับมามองอีกครั้ง และคำถามที่ตามมาในเวทีระหว่างประเทศ ก็ไม่ใช่ว่า ไทยจะถอยหรือไม่ แต่เป็นว่า ถ้าไทยเดินต่อแบบนี้ ใครจะเป็นฝ่ายต้องปรับตัวก่อน ในจุดนี้เอง นักวิเคราะห์ต่างชาติบางคน เริ่มเตือนว่า อย่าอ่านสิ่งที่เกิดขึ้นผิดเลนส์ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของความแข็งกร้าว และไม่ใช่การโชว์กำลังเพื่อข่มขู่ใคร แต่คือการเปลี่ยนวิธีคิดของรัฐชาติ จากการรอให้ระบบระหว่างประเทศจัดการให้ มาเป็นจัดการพื้นที่ของตัวเองก่อน คำชมที่ออกมาจากต่างชาติ จึงไม่ใช่คำชมแบบเป็นมิตร แต่มันคือคำยอมรับที่ปนความกังวล กังวลว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ การใช้ความคลุมเครือเป็นเครื่องมือ จะเริ่มใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป เพราะเมื่อเส้นแบ่งถูกทำให้มองเห็น การตีความเข้าข้างตัวเอง ก็เริ่มไม่มีพื้นที่ให้ยืน นี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์บางรายบอกว่า สิ่งที่ไทยทำไม่ใช่แค่แก้ปัญหาชายแดน แต่มันกำลังตั้งมาตรฐานใหม่ให้ทั้งภูมิภาค มาตรฐานที่บอกว่า ประเทศขนาดกลาง ไม่จำเป็นต้องรอคำรับรองจากใคร หากสามารถควบคุมพื้นที่ และอธิบายการกระทำของตนได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล และตรงนี้เองที่มุมมองของโลกเริ่มเปลี่ยนอย่างแท้จริง จากการมองไทยเป็นประเทศที่พยายามประคองสถานการณ์ ไปสู่ประเทศที่กล้ากำหนดสภาพแวดล้อมของตัวเอง นี่ไม่ใช่คำชมที่หวานหู แต่มันคือการจัดวางไทยใหม่ ในสมการอำนาจของภูมิภาค เพราะตั้งแต่วินาทีนี้ ใครก็ตามที่คิดจะคำนวณสถานการณ์ชายแดน จะไม่สามารถมองข้ามสิ่งที่ไทยทำได้อีก และนั่นคือสารที่แรงที่สุด ซึ่งไม่ได้ถูกพูดออกมาดังๆ แต่ถูกส่งผ่าน โครงสร้างที่ตั้งอยู่นิ่งๆ ตลอดแนวชายแดน โครงสร้างที่บอกโลกอย่างชัดเจนว่า ไทยไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือ แต่ไทยต้องการความเคารพในความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าเรามองเหตุการณ์นี้แบบผิวเผิน พื้นที่ ห้าร้อย ไร่ อาจดูไม่ต่างจากผืนป่าทั่วไป ไม่มีเมือง ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีประชากรอาศัยอยู่ถาวร คำถามจึงเกิดขึ้นทันทีว่า ทำไมพื้นที่ขนาดเท่านี้ ถึงกลายเป็นประเด็นที่ทั้งประเทศจับตา และทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเปลี่ยนท่าทีอย่างเห็นได้ชัด คำตอบอยู่ที่สิ่งที่มองไม่เห็นบนแผนที่ทั่วไป ในมุมของยุทธศาสตร์ พื้นที่ไม่ได้ถูกประเมินจากขนาด แต่จากตำแหน่งและหน้าที่ของมันในระบบทั้งหมด ห้าร้อย ไร่นี้ ไม่ใช่ป่าที่โดดเดี่ยว แต่คือจุดเชื่อมต่อของเส้นทางลำเลียง คือพื้นที่สูงที่สามารถสังเกตความเคลื่อนไหวได้ล่วงหน้า และคือแนวกันชนที่ช่วยกำหนดว่า ใครเป็นฝ่ายตั้งรับ และใครต้องเป็นฝ่ายเสี่ยง เมื่อพื้นที่นี้อยู่ในมือฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายจะเคลื่อนกำลังได้ยากขึ้น ต้องใช้เวลามากขึ้น และต้องเปิดเผยตัวเองมากขึ้นทุกครั้งที่ขยับ นี่คือเหตุผลที่นักยุทธศาสตร์เรียกพื้นที่แบบนี้ว่า จุดบังคับการตัดสินใจ ไม่ใช่เพราะมันบังคับให้ต้องรบ แต่เพราะมันบังคับให้อีกฝ่าย ต้องคิดใหม่ทุกครั้ง ก่อนจะทำอะไร สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ พื้นที่ลักษณะนี้มักถูกบันทึกอยู่ในแผนล่วงหน้า ไม่ใช่เพิ่งถูกนึกขึ้นมาเมื่อเกิดเหตุ มันถูกประเมินไว้แล้วว่า ถ้าวันหนึ่ง สถานการณ์ตึงเครียด พื้นที่ตรงไหนคือจุดที่ห้ามเสีย และพื้นที่ตรงไหนคือจุดที่ ถ้าได้มาแล้ว จะทำให้เกมเปลี่ยนโดยไม่ต้องเร่ง เมื่อ ห้าร้อย ไร่นี้เปลี่ยนมือ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เสียงปืน แต่คือความเงียบที่หนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะทันทีที่จุดนี้ถูกควบคุม เส้นทางบางเส้นกลายเป็นทางตัน แผนบางอย่างต้องหยุดกลางคัน และความได้เปรียบที่เคยคิดว่ามี เริ่มไม่แน่นอนอีกต่อไป นี่คือชัยชนะรูปแบบที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง เพราะมันไม่มีภาพหวือหวา ไม่มีตัวเลขความสูญเสีย และไม่มีเหตุการณ์ให้เอาไปขยายข่าวได้ง่ายๆ แต่ในโลกของคนที่เข้าใจเกมจริง นี่คือชัยชนะที่สะอาดและหนักที่สุด เพราะมันไม่ได้เอาชนะด้วยความเสี่ยง แต่เอาชนะด้วยการเลือกตำแหน่งที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสม และเมื่อคุณคุมพื้นที่ที่สำคัญได้ คุณไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องกดดัน และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก ฝ่ายตรงข้ามต่างหาก ที่ต้องเป็นฝ่ายปรับตัว ต้องเป็นฝ่ายอธิบาย และต้องเป็นฝ่ายรับความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นทุกวัน นี่จึงไม่ใช่เรื่องของการยึดคืนป่า แต่คือการยึดคืน จังหวะของเกม พื้นที่เล็กอาจไม่เปลี่ยนแผนที่ประเทศ แต่สามารถเปลี่ยนทิศทางของทั้งเกมได้ ตั้งแต่คืนแรกที่ถูกควบคุม หลังจากพื้นที่ ห้าร้อย ไร่เปลี่ยนมือ สิ่งที่น่าสนใจกว่าเหตุการณ์ในสนาม กลับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น นอกสนามรบ ฝั่งไทย เงียบ เงียบในแบบที่ไม่เร่งอธิบาย ไม่รีบประกาศ ไม่พยายามสร้างภาพว่ากำลัง ชนะ ในขณะที่อีกฝั่ง เริ่มมีคำพูดมากขึ้น คำอธิบายถี่ขึ้น และน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด วันนี้บอกอย่าง พรุ่งนี้แก้อีกอย่าง บางข้อมูลถูกปล่อยออกมาเร็วเกินไป บางข้อมูลกลับถูกดึงกลับอย่างรีบร้อน นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดด้านการสื่อสารธรรมดา แต่มันคือสัญญาณของความไม่มั่นใจเชิงโครงสร้าง ในสถานการณ์ปกติ ฝ่ายที่คุมเกมได้ จะไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกก้าว เพราะแต่ละการเคลื่อนไหว ถูกคิดไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่เมื่อใดก็ตามที่เกมเริ่มไม่เป็นไปตามแผน คำอธิบายจะเพิ่มขึ้นทันที ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นเข้าใจ แต่เพื่อปลอบใจตัวเอง และฐานสนับสนุนภายใน สิ่งที่เห็นชัดในช่วงนี้คือ แรงสั่นสะเทือนจากภายใน เริ่มดังเร็วกว่าสถานการณ์แนวหน้า โซเชียลเริ่มตั้งคำถาม นักวิเคราะห์เริ่มตีความต่าง และข่าวที่ควรจะควบคุมได้ กลับหลุดออกมาในจังหวะที่ไม่ควรหลุด ในทางยุทธศาสตร์ข้อมูล นี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เพราะความตื่นตระหนก มักนำหน้าความจริงเสมอ ในทางกลับกัน ความเงียบของฝั่งไทย ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความมั่นใจที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ ไม่มีการตอบโต้เชิงวาทกรรม ไม่มีการขยายความให้เรื่องใหญ่เกินจริง เพราะฝ่ายที่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน ไม่จำเป็นต้องรีบอธิบายให้ใครฟัง นี่คือความแตกต่างที่หลายคนอาจมองข้าม แต่ผู้ที่อยู่ในวงการความมั่นคงเข้าใจดี การพูดน้อย ไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไร แต่หมายถึงการไม่ต้องแก้ตัว ยิ่งอีกฝั่งพยายามชี้แจง ยิ่งพยายามเร่งข่าว ยิ่งเผยให้เห็นว่า จังหวะของเกมเริ่มไม่อยู่ในมือแล้ว และในสงครามยุคใหม่ การเสียจังหวะ อันตรายกว่าการเสียพื้นที่ เพราะพื้นที่อาจยึดคืนได้ แต่ความเชื่อมั่นที่หลุดไป ไม่ใช่สิ่งที่เรียกกลับมาได้ง่ายๆ เมื่อฝั่งหนึ่งเริ่มพูด เพื่อควบคุมความรู้สึก ในขณะที่อีกฝั่งเลือกเงียบเพื่อคุมสถานการณ์ คำตอบว่าฝ่ายใดได้เปรียบ ก็เริ่มชัดขึ้นโดยไม่ต้องประกาศ ในวันที่อีกฝ่ายต้องอธิบายทุกชั่วโมง ฝ่ายที่คุมเกมจริง แค่ไม่พูดก็ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง เมื่อคำว่า หยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถูกประกาศออกมา ปฏิกิริยาแรกของสังคม คือความหวัง หวังว่าความตึงเครียดจะคลี่คลาย หวังว่าเสียงปืนจะไม่ดังขึ้น และหวังว่าทุกอย่างจะกลับสู่ความปกติ แต่ในมุมของยุทธศาสตร์ คำถามที่สำคัญกว่าความหวังคือ ใครเป็นคนต้องการเวลานี้มากที่สุด เพราะในโลกของความมั่นคง เวลาไม่ใช่ของขวัญ แต่มันคือทรัพยากร ฝ่ายที่ยังคุมพื้นที่ได้ คุมจังหวะได้ และไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันจากภายใน แทบไม่มีเหตุผลต้องรีบหยุด ในทางกลับกัน ฝ่ายที่เริ่มเสียตำแหน่ง เสียความเชื่อมั่น หรือกำลังเผชิญคำถามจากประชาชนของตัวเอง มักเป็นฝ่ายที่ต้องการเวลา เพื่อจัดระเบียบใหม่ เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น และเพื่อชะลอผลกระทบที่กำลังจะตามมา สิ่งที่น่าสังเกตคือ การประกาศหยุดยิงครั้งนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่สถานการณ์นิ่ง แต่เกิดขึ้นหลังจากโกกกัน พื้นที่สำคัญไม่อยู่ในมืออีกต่อไป หลังจากข่าวการสูญเสียเริ่มแพร่กระจาย และหลังจากแรงกดดันภายในเริ่มดังขึ้นพร้อมกัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในทางทหาร ไม่ใช่ช่วงเวลาสำหรับการพักผ่อน แต่มักเป็นช่วงเวลาสำหรับการประเมินความเสียหาย การซ่อมแซมความพร้อม และการวางคำอธิบายให้สังคมยอมรับได้ นี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์จำนวนมาก ไม่มองคำว่า หยุดยิง ในฐานะสัญลักษณ์ของความได้เปรียบ แต่มองมันเป็น สัญญาณของความจำเป็น ยิ่งเมื่อพิจารณาจังหวะเวลา จะเห็นว่าคำขอหยุดยิงเกิดขึ้น ในช่วงที่ความได้เปรียบเริ่มเอียง ไม่ใช่ในช่วงที่ฝ่ายหนึ่งกำลังเดินหน้าได้เต็มที่ ในทาง